สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดจตุจักรสองมีนบุรีนะทุกคน วันนี้เราพามาชมบรรยากาศตลาดเสาร์อาทิตย์นะครับ ตลาดนี้เขาเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะที่มีแบบเนี้ยเต็มๆเยอะๆแบบเนี้ยนะครับ จะมีแค่วันเสาร์อาทิตย์ทุกคน เราก็เลยถือโอกาสนี้พาทุกคนมาชมนะครับ บรรยากาศล่าสุดอัปเดตให้ชมนะครับ ใครเคยมาจตุจักรสองมีนบุรีมั่งทุกคน ประมาณนี้นะ คล้ายๆจตุจักรตรงหมอชิดเลยอะ แต่ตรงนี้เขาเป็นโซนสองฝั่ง ให้เดินสองฝั่งนะ โซนเดินไปเดินกลับทุกคน แต่ชั้น ชั้นบนนั่นก็น่าจะเป็นโซนแบบติวหนังสืออะไรพวกเนี้ย ร้านทำเล็บหรือว่าร้านทั่วๆไปนะ ชั้นบนนั่นนะ โซนด้านล่างนี้ก็จะเป็นร้านทั่วๆไปอะทุกคน เนี่ยเป็นล็อกๆๆๆนะครับ เสื้อผ้าเยอะแยะเลย รองเท้า อืม ร้าน ร้านเยอะนะ วันเสาร์อาทิตย์ นี่ ใครเคยมาเดินตลาดนี้บ้างทุกคน คุยกันได้นะ พูดคุยกันได้นะครับ ทำไมเขาถึงต้องเรียกว่าตลาดจตุจักรสองครับ ใครรู้บ้างเอ่ย แอดยังไม่รู้เลย <laughs> ทำไมเขาต้องเรียกจตุจักรสอง ตุ๊บตับ อุ้ย หมดแล้วทุกคน เราเดินกลับแล้วนะ เขาจะเป็นซอยเดินไปเดินกลับอะทุกคน เราเห็นชั้นบนไหมทุกคน ชั้นสองอะ ชั้นสองนี่มันเหมือนว่าเป็นแบบ อ่า มีโซนอาหารด้วยนะ โซนร้านอาหารอะ แต่ว่าไม่เยอะหรอก มีที่นั่งด้วยนะทุกคน มีที่นั่งให้นั่งด้วยข้างบนอะ เห็นปะ แล้วก็มีเป็นล็อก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 อะไรบ้างไม่รู้เยอะแยะเลยนะ ทางขึ้นชั้นสอง หมูหยอง โอ้โห เป็นกิโล ขีดละ นี่ร้านนี้อยากจะแนะนำเลยทุกคน ใครมาตลาดจตุจักรสองอ่ะ ต้องร้านนี้เลย เนี่ยครับ เป็นพวก เอ่อ ธัญพืชนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เป็นกิโล เป็นขีดก็ได้นะ เนี่ย ใครมาที่นี่นะครับ ต้องแนะนำร้านนี้ เยอะมาก ฟักทอง โอ้โห ดูดิ เยอะมากเลย ปลาหวาน ปลาหวาน อืม อันนี้เป็นพวกธัญพืชต่างๆนะทุกคน แล้วก็สินค้าอาหารแห้งนะ เต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะ เยอะมาก เอ๊ะ เราจะซื้อดีไหมเนาะ ซื้ออะไรไปให้แฟนดีนะ ปลาเชอรีน ปลาหวาน ขีดละสี่สิบ เอาอะไรดีทุกคน แนะนำแอดหน่อยเอาอะไรดี แม่ ไม่มีปลาหวาน ปลาหวานมันมีอย่างเดียวอะทุกคน ปลาเก็บ ปลาตัวเล็ก ไม่เอาดิ เดี๋ยววันไหนมากับแฟนเราค่อยแวะอีกทีเนาะ วันนี้เรามาคนเดียว ก็ถือว่าวันนี้ร้านเยอะนะครับ พอสมควร อ่า เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้านะทุกคน
พาลูกไปเลยนะเออลูกทำแบบนี้แบบนี้คนเป็นพ่อต้อง
จะมันจะมีอีกตลาดหนึ่งอะที่อยู่ติดติดกันอะ เขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจ ก็คล้ายๆกับตรงนี้แหละ น่าจะ อ๋อ ตลาด นึกออกแล้วครับ ตลาดปลาเงินปลาทองอะไรสักอย่างนี้แหละ นี่ตรงนี้ร้านข้าวนะทุกคน ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าว ก๋วยเตี๋ยว ร้านลูกชิ้น มัน มันก็คล้ายๆกันนะ ตลาดปลาเงินปลาทองอะ แบบนี้แหละ คล้ายๆกัน วันนี้เราตั้งใจจะพาทุกคนไปชมอัปเดตล่าสุดของตลาดปัฐวิกรณ์ด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่า แต่จะพยายามไปให้ทันนะทุกคน ดูดูดู โอเคนะ อันนี้คือตลาดจตุจักรสองนะครับ ที่มีนบุรีทุกคน นี่คือบรรยากาศล่าสุดเลยมาอัปเดตให้ชมนะครับ บรรยากาศล่าสุดของตลาดนี้เป็นอย่างนี้นะ นี่ อันนี้คือด้านหน้าของเราคือชั้นสองนะทุกคนที่จะขึ้นไปชั้นสองนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปด้านนอกกันนะครับ เพราะว่าด้านนอกนี่คือรถไฟฟ้านะเห็นไหมทุกคน เขาก็จะมีประมาณเนี้ย รถไฟฟ้าสถานีนี้คือสายสีชมพูสถานีตลาดมีนบุรีนะทุกคน เรียกได้ว่าถ้าใครเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าก็ลงรถไฟฟ้าแล้วก็เดินเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับจตุจักรสองนะ ตรงนี้คือตลาดด้านหน้านะ น่าจะมีช่วงเย็นนะทุกคน โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ กับภาพบรรยากาศตลาดจตุจักรสอง เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปไว้ตรงบริเวณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกๆกำลังใจ หนึ่งไลค์ หนึ่ง Subscribe หนึ่งแชร์ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ